วันนี้ก็เป็นอีกวันที่อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นแล้วเนาะ น่าจะอยู่ที่ประมาณลบหนึ่งองศา เดี๋ยววันนี้มีภารกิจเล็กๆน้อยๆที่เราจะออกไปรับพัสดุที่ร้านขายของชำที่เราเคยไปกันเมื่อครั้งก่อนเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็ว่าจะขับรถออกไป ที่สำคัญเนี่ยตื่นเต้นก็เพราะว่า รถของเราเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Vinterdæk นะคะ ก็ยังเป็น Sommerdæk อยู่ เอ่ออันนี้คือต้องขอบอกก่อนเลยคือไม่แนะนำนะ คือถ้าเกิด เอ่อ แม่แนะนำให้ขับด้วยด้วยยางประเภทนี้ใน ฤดูหนาวหรือในสภาวะอากาศที่เป็นหิมะแบบนี้ เพราะว่าโอกาสเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ว่า ทีนี้คือ เราก็ดูด้วยว่าอากาศช่วงนี้มันเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว แล้วก็หิมะมันเริ่มละลายแล้ว ถนนหนทางเนี่ยก็ เริ่มที่จะไม่มีหิมะปกคลุมแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ก็น่าจะสมเหตุสมผลนะแต่ว่าก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะคะ อันนี้ก็แค่เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง อันนี้เราเปิดประตูออกมาดูข้างนอกว่าสภาพอากาศเป็นยังไง ขนาดว่าลบหนึ่งองศานะ แต่ว่าหิมะก็ยังคงตัวอยู่แบบนี้ อันนี้เราออกมาตัดขอบเอง <laughs> อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ ที่เปิดประตูออกมา เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปดูหลังบ้านว่า หิมะเป็นยังไง อันนี้หิมะก็ยังหนาอยู่นะ แต่สังเกตได้ว่ามันก็เกล็ดหิมะเขาเริ่มละลายแล้ว ที่อยู่บนโต๊ะก็ยังหนาอยู่เลย ส่วนนี้เริ่มละลายไปเยอะแล้วค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปรับพัสดุกันที่ร้านขายของชำเนอะ โดยปกติแล้วเนี่ยในเดนมาร์กเขาก็จะมีทางเลือกในการจัดส่งสินค้าสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ เขาก็จะมีให้หลายแบบ ซึ่งบางร้านเขาก็จะมีการส่งให้ถึงบ้านเลยโดยที่ไม่ได้คิดค่าค่าส่งเพิ่มเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมี limit จำกัดไว้ว่าคุณจะต้องซื้อสินค้าให้ครบจำนวน เท่านี้นะ แล้วก็บางร้านเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าต่อให้ซื้อเป็นพันแปดพันเก้าพันโครน ยังไงก็ต้องมีค่าส่งอยู่ดีอะไรเงี้ย อย่างนี้ก็มีนะ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกบริการขนส่งที่แตกต่างกันออกไป เราก็สามารถเลือกในแบบในแบบที่ถูกที่สุดก็คือให้เราออกไปรับเองที่อย่างอย่างเช่นสาขาย่อยใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นในแบบของ กล่องที่เขาใส่พัสดุแล้วเราก็จะได้รับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ไปกดเปิดเอาพัสดุเองก็มีเหมือนกัน ซึ่งในแบบที่แนทเลือกใช้ก็คือจะไปรับที่ร้านขายของชำ
Hej.
ซึ่งเราก็จะได้ รับ
Henter pakke fra PostNord.
รหัส การรับ สินค้าผ่าน
Sidste fire otteoghalvtreds syvoghalvtreds.
เอส เอ็ม เอส อันนี้เราก็ได้รับรหัสมาแล้ว เดี๋ยว เอ่อเราก็ออกไปรับสินค้าพร้อมกับโชว์รหัสที่เราได้รับทาง เอส เอ็ม เอส ให้เขาดูก็ นั้นเดี๋ยวเราออกไปพร้อมกันเลยละกันไป
Hej.
แผนวันนี้ก็คือเดี๋ยวดูก่อนว่า สภาพถนนด้านนอกเนี่ยที่เราใช้สัญจรกันไปมามันเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่ามันมันดีก็โอเค ค่อยไปห้างอื่นต่อ อันนี้ให้ดูเส้นทางในหมู่บ้าน โดยปกติถ้าเกิดเราไปซื้อของใน Supermarket เราก็จะมีพวกถุงพวกนี้ค่ะเตรียมไว้ เราก็จะเก็บไว้บริเวณ ด้านหลังรถตรงนี้ ก็เอาเขารวมๆกันไว้ ซึ่งเราก็จะมีของหลายยี่ห้อเนาะ แล้วก็มีบางถุงที่แบบเราซื้อมาเองจากเมืองไทย แบบนี้ก็ เต็มเลย อันนี้ภายในรถที่เราเพิ่งจะเข้ามานั่งเนี่ย มันก็จะแบบด้านนอกคือจะเป็นเกล็ดแบบเนี้ย เป็นฝ้า รอบคันเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีฟังก์ชันนี้ช่วยทำให้มันอุ่นขึ้น หรือบางทีก็ใช้ Max ไปเลยจ้า เร็วดี ยิ่งถ้าเกิดบวกกับ เอ ซี ด้วยนะ มันจะทำให้ เร่งการทำงาน ได้เร็วขึ้น เห็นไหมว่าพอเราเลือกเป็นแบบ เอ ซี ปุ๊บ เขาก็จะ ละลายได้เร็วขึ้น อี อีกสักแป๊บหนึ่งก็พร้อมแล้วจ้า เท่าที่ดูตอนนี้เส้นทางในหมู่บ้านเขาจะ กวาดโกยหิมะ ออกหมดแล้วจ้าแสงอาทิตย์มาแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตก อยู่ที่นี่ขาดวิตามินดีจ้า เพราะฉะนั้นเวลากลับไทยก็จะหาโอกาสกลับไปอาบแดดรับวิตามินดีสะสมให้ครบทั้งปี คือตอนนี้จะบอกเลยว่าผิวก็เริ่มที่จะแบบ ซีดลงไปแล้วค่ะ ทั้งๆที่เมื่อมีนา ต้นปีเนี่ยกลับไปที่ไทยก็ไปอาบแดดมากลับมาได้สีแทน สะใจมาก แต่พออยู่ที่นี่แล้วมันไม่โดนแดดอะ ผิวมันก็เลยเริ่มซีดกลับมาอยู่ในสภาพเดิม ตอนนี้เรากำลังจะออกมาพ้นหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าถนนหน้าหมู่บ้านมันจะเป็นยังไง Tak skal du have. มาดูกันว่าดีๆจะขับออกไปได้ไหม ออกได้หรือเปล่า จะขับได้ไหม ออกได้หรือเปล่า โอ้ย โอ้ดีดีเก่งมาก ดีดีเก่งมาก ดีดีเก่งจริงๆ ออกมาได้แล้วจ้า โอ้ย ตื่นเต้นโว้ย <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ไปต่อค่ะ บอกเลยว่าลุ้นมาก แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทีนี้แผนที่เราเตรียมไว้ก็คือขับไปอีกเอ่อห้างหนึ่งซึ่งอยู่ไกลออกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาถ้าเราไปซื้อเนื้อเนื้อวัวที่กินประจำอยู่ก็จะไปซื้อเชเขาจะมีขายเฉพาะที่ที่ Supermarket นี้เท่านั้น ซึ่งก็อยู่ไกลออกไปจากบ้านนิดนึงกับจำสองข้างทางนี้ได้ไหมคะ ที่เห็นในคลิปที่เราเดินไปทำงานกันเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาก็จะแบบมีพวกหิมะเกาะอยู่ตาม กิ่งก้านของต้นไม้ ตอนนี้ก็คือหายไปหมดแล้ว คือต้องขอบคุณวิวัฒนาการของเทคโนโลยีในรถยนต์นะที่เขาสาที่ที่เขาออกแบบมาเพื่อให้มันแบ่งโซนซ้ายขวาอุณหภูมิแตกต่างกันได้ เพราะว่าเป็นคนที่แบบมีปัญหากับเรื่องอุณหภูมิมาก เอ่อคือถ้าเป็นวันที่แบบต้องนั่งรถไม่ไม่ใช่ว่าเดินเองอะนะก็จะใส่เสื้อ กันหนาวแบบที่แบบมันไม่หนามากที่แบบมันยังทนอยู่ในอุณหภูมิด้านในได้อย่างเงี้ยของดีๆเนี่ยคือจะปรับ ร้อนสุดเลยจ้า แล้วดูของฝั่งแนทยี่สิบสององศาค่ะ อันนี้ความแตกต่าง เอาจริงๆก็ดีเหมือนกันนะคะ ยิ่งมีรถออกมาบนท้องถนนมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเพิ่มความร้อนให้กับพื้นถนน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีหิมะมาเกะกะขวางทาง ต่อให้มีหิมะตกมาอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้ายังคงอยู่ในอุณหภูมิที่แบบว่ามันไม่ใช่พายุหิมะหรืออะไรประมาณนี้เขาก็สามารถที่จะละลายหายไปได้ทันเวลา แยกด้านหน้าขวามือจะเห็นป้ายของ แมคโดนัลด์ อยู่ ซึ่งก็ที่นี่ก็จะมี เค เอฟ ซี เหมือนกันนะ มีอยู่สาขาเดียวด้วยในเมืองนี้ มี Burger King ด้วย แต่ Burger King ก็ค่อนข้างเยอะอะ แต่ เค เอฟ ซี นี่จะมีอยู่เจ้าเดียวเลยค่ะ แล้วก็รสชาติก็ ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจแต่อย่างไร เคยมาลองแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่ลองอีกเลย เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยดีที่สุดเลิศที่สุด ก็ขนาดดีๆที่ว่าเป็นคนไม่กิน junk food เลยยังกลับไปที่ไทยทีไรก็จะต้องไปแวะกินเขาเรียกว่าวิงแซบ ที่ เค เอฟ ซี ประเทศไทย เพราะว่ารสชาติมันแซ่บแซ่บ อะไรบ้าบะ อืม โอ้โห ตอนนี้เราก็ถึง Supermarket แล้วค่ะ Supermarket นี้ชื่อว่าปีค่ะ ปิลค่ะ อ๋อจะเห็นว่าเริ่มมีแท่น ชาร์จรถไฟฟ้า ทยอยมาติดตั้งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่แค่ จุดเดียวเนาะ ชาร์จได้ อยู่บริเวณนู้นด้านซ้ายมือ นี่เลยค่ะ ก็จะมีอยู่แค่จุดนี้จุดเดียวนะก่อนหน้านี้ แจ้วอะวะ พังเลย เดี๋ยวเราเอาของที่เราพัสดุที่เรารับมาใส่ใส่ไว้ที่ข้างหลังก่อนเนาะ ดีๆเปิดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้ ซูเปอร์นี้จะต่างกับซูเปอร์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่ารถเข็นเนี่ยเขาไม่มีเหรียญ แล้วก็เป็นรถเข็นไซส์ค่อนข้างใหญ่มาก หยิบไปได้เลย เห็น อันนี้ให้ดูว่าขนาดรถเข็นกับตัว ใหญ่ปะล่ะ จะถึงอกอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้เรามาถึงแผนกเนื้อสัตว์กันแล้วค่ะ อุ้ย เหลืออยู่แพ็คเดียว โดดๆเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ ก็ต้องเอาอ่ะ เหลืออยู่อันเดียวอ่ะ ชิ้นส่วนนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน ดูน่าสนใจมากเลย น้ำหนัก สองจุดหนึ่งห้า กิโล แล้วก็มีไขมันกำลังดีด้วย โอ้ เลิศดีเลย งั้นเอาอันนี้ไปอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาน้องใส่ไว้ในนี้ก่อน อันนี้เป็นส่วนของ Asian Product แล้วก็มีพวก เอ่อ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขายด้วย ซึ่งผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยก็มีนะจ๊ะ ย้ำๆจ้ะแม่ ย้ำๆมาเลยจ้า มีไวๆด้วยจ้า โอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจวัตรประจำวันของเรานะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกหนึ่ง Supermarket ขณะนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ด้านนอกมืดตึ๊ดตื่นแล้วจ้า ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอีก Supermarket หนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆบ้าน พอดีว่าคุณพี่เขามาจอดอยู่ข้างๆ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคุณพี่เขาซะหน่อย อันนี้เป็นรถเอาไว้กวาดหิมะบนถนนค่ะ เพิ่งจะเห็นครั้งแรกเหมือนกัน ปิ๊บปิ๊บป๊อปปั๊บ โอ้ ข้างหลัง อลังการมาก อันนี้คือสภาพล้อที่แบบโดนเคลือบไปด้วยหิมะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะออกได้ไหม ออกได้หรือเปล่า จะออกได้ไหม ออกได้หรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ในที่จอดรถของ Føtex แล้วนะคะ เดี๋ยวแวะมาดูอะไรก็ไม่รู้อะนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ออกมาหลายวันเผื่อมีของจำเป็นที่ต้องซื้อเนาะ จะบอกว่าตอนนี้เขาไม่ประหยัดไฟแล้วอะแต่ก่อนหน้านี้มันประหยัดไฟอะ คือก่อนหน้านี้ไฟจะติดเป็นช่องไฟอะสลับช่องไฟ Supermarket สุดท้ายของวันนี้ค่ะ Rema tusind ตอนนี้ถึงบ้านกันแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ น่าจะประมาณ ขอดูนาฬิกาก่อน อุ้ย ไม่มีนาฬิกา นั่นแหละ ถึงบ้านแล้วค่ะ ยังไงขอบคุณมากสำหรับการรับชมมาจนจบคลิปนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวันหลังจากที่ไม่ได้ออกไปนอกบ้านเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ